สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ พระนะครับหลวงพ่อทวดวัดไทรขาวปีสองห้าสามเก้านะครับรุ่นลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นอาจารย์นองนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระหล่อ ซึ่งมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ความฟ้างเนี่ยนะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้หนึ่งนิ้วนะครับความสูง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ผมจะเทียบกับเตารีด ใหญ่ปีสองห้าสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ A เลยนะครับ เทียบกับองค์นี้นะครับจะได้เห็น ว่าความสูงอะไรขนาดไหนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าฟ้างหนึ่งนิ้วนะครับสูง หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผม พระองค์นี้เป็นพระหล่อนะครับ เป็นพระหล่อ ออกวัดทรายขาว โดยตรงนะครับอาจารย์นองปลุกเสกนะครับผม มีในสารบบวัดทรายขาวอย่างแน่นอนนะครับแล้วรุ่นนี้นานๆนะครับจะเจอ สักทีด้วยนะครับ นานๆเลยนะครับจะเจอสักทีเพราะว่าเป็น พิมพ์ใหญ่พิเศษนะครับเรียกได้ว่าเป็นพิมพ์จัมโบ้เลยนะครับ ที่ผมลงไปในช่องเนี่ยจะเล็กกว่านี้เยอะเลยนะครับที่ องค์ที่มีองค์หนึ่งนะครับที่พี่ชาวมาเลนะครับได้ปิดไปนะครับเป็น ก้นลายเซ็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นองค์จิ๋วเลยนะครับผมเล็กฝ่าบัวล่อปีสามเก้าอีกนะครับอันนั้นก็ได้ปิดไปแล้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นนะครับพิมพ์ใหญ่พิเศษนะครับผม จัมโบ้นะครับก็ว่าได้ บึกบักเลยนะครับองค์นี้ ออกวัดทรายขาวนะครับปีสองห้าสามเก้า เลขนะครับตรงนี้เลขเจ็ดสิบแปดเนี่ย นี่นะครับ เป็นนะครับอายุของอาจารย์นองนั่นเองนะครับผมก็คืออายุเจ็ดสิบแปด อ่าปีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีการนะครับตอกโค้ด ที่สังฆาติด้วยนะครับตอกโค้ดที่สังฆาติ เป็นเนื้อนวะโลหะเลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ที่ ใหญ่ด้วยนะครับผมแล้วเป็นเนื้อนวะโลหะด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆสังเกต ตรงใต้ฐานในกระแสแดงเลยนะครับ เป็นอุดกิ่งนะครับ นี่เป็นนะครับมีโค้ดแล้วก็อุดกิ่ง เขย่ายังดังอยู่เลยนะครับอันนี้เขย่า เทสเลยนะครับก็มีลายเซ็นอาจารย์นองนะครับผม ใหญ่จริงนะครับองค์นี้ใหญ่จริงนะครับเป็นพิมพ์พิเศษ เพื่อนๆพี่ๆนะครับหลายๆท่านจะได้เห็นนะครับผม ก็ได้เช่ามานะครับองค์นี้จากจังหวัดนะครับชัยภูมินะครับผม ออกวัดทรายขาวชัดเจน หายากนะครับพิมพ์นี้ ก็ได้นะครับนำมาลงในช่องนะครับอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ หล่อได้สวยนะครับได้ดีนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบพระสไตล์นะครับใหญ่ๆแบบว่าสไตล์จัมโบ้นะครับองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่มันเลยนะครับ แฝนคอแบบองค์ใหญ่ๆ เนื้อนวะด้วยนะครับที่สำคัญ อาจารย์นอง รุ่นลายเซ็นนะครับ ปีสามเก้าวัดไซขาว เนื้อหามันนะครับองค์นี้ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับชอบหลวงพ่อทวดนะครับองค์นี้นะครับ หายากแบบนี้นะครับแต่ว่าผมก็เปิดไม่ได้แพงมากนะครับ ผมเปิดไว้ที่นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเนื้อนวะใหญ่ๆเลยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม นี่นะครับ มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆนะครับเข้าไปนะครับรับชมกันได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและสิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือน ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ